สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำชิ้นงานตัวประคองสปริงนะครับ เริ่มต้นเราจะวาดที่ Front Plane โดยใช้คำสั่ง Line วาดรูปคร่าวๆของชิ้นงานนะครับ โดยให้มีขนาดใกล้เคียงกับชิ้นงานจริง จากการวาดจะเห็นได้ว่ามีเส้นไกด์คอยช่วยนะครับ จากนั้นเราจะกำหนดความสัมพันธ์ของแต่ละเส้นนะครับ โดยกด Ctrl และคลิกเมาส์ซ้าย เลือกเส้นนะครับ และทีนี้ หก เส้นนี้เราจะให้มีความสัมพันธ์แบบ equal ครับ สองเส้นนี้มีความสัมพันธ์แบบ parallel ครับ สองเส้นนี้ก็เช่นกันครับ มีความสัมพันธ์แบบ parallel สัมพันธ์แบบ equal ครับ จากนั้นเราจะกำหนดขนาดโดยใช้ Smart Dimension นะครับ กำหนดขนาดตามแบบของเรานะครับ เครื่องมือนี้ยังสามารถกำหนดมุมได้ด้วยนะครับ จากนั้นเราจะทำการ fillet ที่ขอบของชิ้นงานที่เราต้องการให้มันโค้งมนนะครับ โดยใช้รัศมีเท่ากับ ห้ามิลลิเมตร จากนั้นคลิกเลือกที่แต่ละมุมของชิ้นงานครับ จากนั้นเราจะดึงชิ้นงานเป็นสามมิตินะครับ โดยใช้คำสั่ง extrude ในที่นี้เราจะดึงออกมาเป็นระยะ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานตัวประคองสปริงนะครับ ขอบคุณมากครับ